ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก สนุกแน่นอน
แว วใน Travel Tips แบบนี้ใน Sawasdee Thailand เมื่อกี้เพิ่งเกริ่นกันไปว่าใครกำลังจะไปเที่ยวเชียงใหม่หรือว่าใครมี
ใช่ครับ
plan ว่าปีนี้จะไปนะวันนี้มีสถานที่สุด hip จริงๆก็ไม่ hip หรอกมีทั้ง hip แล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบธรรมชาติมากมายที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ที่คุณต้องไปเลยแหละถ้ามีเวลานะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ ลองมาดูนะฮะ เริ่มจากที่แรกกันเลยดีกว่านะฮะ พักที่พักกันเลยนะฮะ
เออ
เราแนะนำเลยเป็นระดับแบบว่า 5 ดาวเลยนะฮะ ที่พักโรงแรมปิงนคราบูติกแอนด์สปา
เฮ้ยสวยมากอ่ะ
ว้าว อย่างที่บอกนะฮะ 5 ดาวเลยครับ อาคารสีขาวสไตล์บูติกล้านนาที่ทันสมัยครับ ในบรรยากาศส่วนตัวส่วนตัวนะฮะ และก็เงียบสงบมาก
อืม
ๆ ด้วยครับ พร้อมสปาที่ดูแลสุขภาพครบวงจร มีร้านอาหารแล้วก็ห้องสมุดด้วยนะ อันนี้ดีมาก เพราะว่ารวบรวมหนังสือเกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่ไว้เลย
เอ้ยแปลว่าแบบจริงๆเนี่ยวันหนึ่งทั้งวันเนี่ยอยู่ในโรงแรมได้เลยนะไปพักผ่อนก่อนออกไปชิลไปเที่ยวข้างนอก
ใช่ แล้วก็ไปหาข้อมูลด้วยไง
ใช่แล้วนี่หลังจากพักที่โรงแรมแล้วเราลอง
นะในห้องสมุดนะฮะ
ไปตลาดดีกว่าของฝากที่ตลาด
อ่า
วโรรส
ครับ
อันนี้เป็นตลาดคลาสสิกมากซึ่งใครเป็นเชียงใหม่ต้องไปที่นี่นะคะเป็นแหล่งรวมสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าส่งสินค้าปลีกของฝากต่างๆนะเป็นตลาดที่ครองความนิยมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นใกล้ๆกันมันก็จะมีตลาดดอกไม้เนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
อ่า โอ้โห
พวกของฝากโดยเฉพาะของกินน่ะพวกแหนมสมมตินะลำไยผลไม้สดอบแห้งทุกอย่างมีหมดเลยในตลาดวโรรส
ครับ โอ้โห แต่ถ้าคิดว่า เดินยังไม่ครบอ่ะ มันใหญ่แล้วแต่ว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะฮะ
เออ
ลองไปดูครับช้อปปิ้งถนนคนเดินท่าแพ
เอ้ย
อันนี้ก็เก๋เหมือนกันนะฮะ แหล่งช้อปปิ้งที่มีทั้งสินค้าหลากหลายแนวให้เลือกซื้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้สินค้า handmade นะฮะทำด้วยมือไอเดียเก๋ๆนะฮะ แล้วก็เขาก็ยังมีดนตรีสดขับกล่อมด้วยนะฮะ แล้วก็การแสดงพื้นบ้านอีกด้วย
นี่แล้วอีกที่หนึ่งค่ะ
นี่
สมมุติใครที่ชอบสปาเนี่ยไปนวดสปาได้เลยที่ระรินจินดาเวลเนสสปารีสอร์ทนั่นเอง ที่นี่มีบริการสปาที่แบบมีเทคโนโลยีกับศาสตร์การนวดแผนไทย คู่กับการใช้สมุนไพร นอกจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องแบบการทำทรีทเมนต์เพื่อความงาม แล้วก็ราคาเนี่ยคุณสามารถเลือกได้แบบตามความสะดวกของคุณเลย
ครับ สุดยอดนะฮะ
ระรินจินดาเออสวยเนาะ
นี่ แหมเชียงใหม่ไปทั้งทีไปแบบว่า
ชิลมากเลยอ่ะ
พักผ่อนชิลๆนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าจะออกจากตัวรีสอร์ทมาเนี่ยลองแวะไปที่ เป็นที่ที่แบบเป็นแบบคาเฟ่ดื่มกาแฟ
เอ อชิล
จะแล้วก็กินเบเกอรี่ไปพร้อมๆกันได้นะฮะที่นี่เลยครับกับเบเกอริสต้านั่นเองครับเป็นร้านกาแฟนะฮะในบรรยากาศแบบว่าบ้านและสวนครับที่คุณจะสามารถจิบกาแฟหอมกรุ่นนะฮะแล้วก็ทานคู่กับเบเกอรี่สดใหม่ท่ามกลางบรรยากาศแบบว่า
ชื่อเขาเก๋นะ
ธรรมชาติสบายๆเบเกอริสต้า
เออชื่อเขาเก๋เบเกอริสต้าเก๋อะเป็นแบบคนทำเบเกอรี่อะไรอย่างนี้นะ
อืม เออ
อ่ะหลังจากไปชิมกาแฟชิมเค้กแล้วเราไปจิบชากันดีกว่าที่เวียงจุมออนอันนี้เป็นร้านชาที่แบบเขามีแบบ
ครับ อืม อืม ชื่อดังเลย
unique มากคือสีชมพูแหววเลยนะอยู่ริมแม่น้ำปิง
ใช่ครับ
แล้วก็มีหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นชาหลากรสนะชาเขียวชาขาวชาแดงชาดอกไม้มีหมดเลยนอกจากนั้นเนี่ยเค้กเขาก็อร่อยด้วยเหมือนกันที่เวียงจุมออน
ใช่ นี
โอ้ย
่ไปต่อกันเลยนะฮะชิมอาหารพื้นเมืองเคล้าเสียงดนตรี folk song นะฮะที่เฮือนสุนทรีนั่นเองครับชิมอาหารพื้นเมืองเคล้าเสียงดนตรีนะฮะพร้อมสัมผัสทิวทัศน์แม่น้ำปิงอย่างใกล้ชิดครับในบรรยากาศร้านอาหารสไตล์ล้านนานะฮะแล้วก็สามารถฟังเสียงเป็นเอกลักษณ์นะฮะของศิลปินครับคุณสุนทรีเวชานนท์นั่นเองครับ
นั่นแหละแล้วไปเชียงใหม่แล้วพลาดไม่ได้เลยคือภายในกำแพงแบบเมืองเก่าของเขาอะจะมีวัดมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะไปดูสถาปัตยกรรมล้านนาด้วยถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยอารยธรรมล้านนาถือเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆคือคุณควรจะไปดูไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะโบราณวัตถุโบราณสถานมันเป็นภูมิปัญญาแบบที่คุ้มค่ามากๆที่เราต้องอนุรักษ์เอาไว้
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีวัดมากมายเช่นวัดพระสิงห์ก็มีวัดเจดีย์หลวงเป็นต้นลองไปดูเออจะบอกว่าภายในกำแพงเมืองเก่าอ่ะมันไม่ใหญ่เลยนะภายในตัวเมืองจุดตรงนั้นอ่ะอยากให้แบบจริงๆขี่จักรยานก็ได้อะใครช่วงนี้แบบ
อื ม ครับ อะฮะ
crazy เรื่องการขี่จักรยานก็ขี่จักรยานเล่นแบบทั่วในตัวเมืองอย่างนี้ก็ได้ขับรถก็ได้หรือว่าตุกๆจริงๆทุกอย่างมันก็มีหมดนะพวกเรื่องการเดินทางในเชียงใหม่สะดวกสบายมากๆค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ สะดวกสบายนะฮะก็มีรถไปมาตลอดเวลานะครับบอกได้เลยนะครับอ่ะมาอีกที่หนึ่งนะฮะที่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องไปให้ได้นะฮะถ้าไปเชียงใหม่ก็คือดอยสุเทพดอยปุยนั่นเองครับเริ่มจากการสักการะครูบาศรีวิชัยนะฮะแล้วก็ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพครับชมพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับแล้วก็ต่อด้วยการไปชมดอกพญาเสือโคร่งบานครับแล้วก็แวะไปดูแพนด้าเป็นขวัญใจมหาชนเลย
อืม ค่ะ เอ้ยนี่เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยปะ
เอออารมณ์เหมือนแบบว่าซากุระอย่างนั้นเลยนะ
เนาะเป็นแบบซากุระ เอ้ยดอยสุเทพดอยปุยเอาไปซะสวยงามมากอีกที่หนึ่งดอยอินทนนท์ค่ะนี่พลาดไม่ได้เลยอันนี้ถือเป็นยอดดอยที่สูงสุดในประเทศไทยเลยนะแล้วอากาศเนี่ยหนาวตลอดทั้งปีแล้วคุณสามารถชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้ผ่านแบบสายหมอกโดยเฉพาะช่วงที่แบบหนาวมากๆอะไรเงี้ยก็จะมีน้ำตกด้วยเช่นน้ำตกแม่ยะนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไม่ควรพลาดเลยที่ดอยอินทนนท์นั่นเอง
สีชมพู อื้อฮือ ครับ ครับ เออ โอ้โฮอันนี้เป็นแค่ เซิร์ฟนะพูดถึงนะฮะของสถานที่ที่น่าสนใจ
อืม
ในจังหวัดเชียงใหม่ครับมีอีกเยอะแยะมากมายนะฮะก็ลองไปดูแล้วกันครับเพราะว่าเป็นเมืองที่โอ้โหมีอดีตแล้วก็มีความสวยงามมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วแต่ว่าก็ต้องวางแผนเที่ยวให้ดีๆเพราะจริงๆเมืองจังหวัดเชียงใหม่ใหญ่มาก
ครับ อ่า
นะต้องดูว่าโรงแรมถ้าเราเป็นคนที่อยากอยู่ในตัวเมืองอยากไปวัดบ่อยๆหรือว่าอยากไปโดยเฉพาะทริปกินหรืออะไรเงี้ยอาจจะนอนในตัวเมืองสะดวกกว่าไหมอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าจะไปเที่ยวนอกเมืองหน่อยก็จะไปจองโรงแรมนอกเมืองก็ได้ก็ไม่ลำบาก
ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
ก็ถ้าอยู่ไกลหน่อยก็เช่ารถขับอันนี้ก็โอเค
ถูกต้องครับนั่นแหละครับก็คือ
นะคะ
Travel Tips ของเราในวันนี้นะฮะ ส่วนตอนนี้ขอพักสักครู่ครับช่วงหน้าเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
ช่วงที่ 4 ของเรา เรามา feel good พร้อมๆกันนะฮะ มีคลิป 3 คลิปให้ดู feel good แน่นอนนะ
เออเดี๋ยวกลับมาค่ะ
<laughs> สักครู่เดียวครับ